มีสุตังเอกังสามายังพักวาสาวัตถียังวิหารติเศตาวเนอนาถปินติกาสาอาราเมต,าตาัตตะโคภักวาภิคูอามมนเตสิพิขโวติพาทันเตติเตภิคูพักวะโตปาจัดโสสุงภักวาเอตตะทาวจะเมตายาพิขเวเจโตวิมุติยา อาเสวิตายาพาวิตายาพาหุลีกตายาญาณีกตายาวัตุกตายาอนุทิตายาปริจิตายาสุสมารทายาเอกาทัสานิสังสาปาติกังขากะตะเมเอกาทัสสุขังสุปติสุขังปฏิพุชตินะปาปะกังสุปีนางปัสติมนุสานังปโยโหติอมนุสานัง ปโยโหติเทวตารักขันตินาสะอาคขีวาวิสังวาสทังวากรรมติตุวตังจิตังสมาธิตินุปะวันโนวิปัสสิทธิอาัมมุตตโหกาลังกโรติอุตริงอปปิอปปิวิชันโตพระมโลกูปโคโหติเมตตายาภิกกเว เจโตวิมุตติยาอาเสวิตายาภวิตายาังรีกตายาญาณีกตายาวัตถุกตายาอนุทิตายาปริทิตายัสุสมารทายาอิเมเอกาทสานิสังสาปาติกังค์ธาติอโนทิโสภรณา เมตตาเจโตวิมุติอัติโอทิโสภารณาเมตตาเจโตวิมุติอัติทิสาภารณาเมตตาเจโตวิมุติกติหากาเรหิอโนทิโสภารณาเมตตาเจโตวิมุติกติหากาเรหิโอทิโสภารณาเมตตาเจโตวิมุติกติหากาเรหิทิสา ภารณาเมตตาเจโตวิมุตติปัญจหากาเรหิอโนทิโสภารณาเมตตาเจโตวิมุตติสัตหากาเรหิโอทิโสภารณาเมตตาเจโตวิมุตติทัศหากาเรหิทิสาภารณาเมตตาเจโตวิมุตติกัตเมหิปัญจหากาเรหิ อโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพอเวราสัพเพสัตตาอเวราอัพยาปาชาอะนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพปานาอเวราอัพยาปาชาอะนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพภูตาอเวราอัพยาปาชาอะนิคาสุขีอัตตานัง ปาริหารันตุสาเพปุคาราอเวราอัพยาปาชาอานิคาสุขีอัตตานังปาริหารันตุสาเพอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอัพยาปาชาอานิคาสุขีอัตตานังปาริหารันตุตีอิเมหิปัญจหากาเรหิอโนทิโสภารณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิสัตหากาเรหิโอทิโส ภารณาเมตตาเจโตวิมุตติสาพาอิติโยอเวราอัพยาปัชฌาอานิคาสุขีอัตตานังปาริหารันตุสาเพปุริสาอเวราอัพยาปัชฌาอานิคาสุขีอัตตานังปาริหารันตุสาเพอริยาอเวราอัพยาปัชฌาอานิคาสุขีอัตตานังปาริหารันตุสาเพอนาริยาอเวรา อัพญญาปาชาอรีคาสุขีอัตตานังปาริหารันตุสาเพเทวาอเวราอัพญญาปาชาอรีคาสุขีอัตตานังปาริหารันตุสาเพมนุสย์อเวราอัพญญาปาชาอรีคาสุขีอัตตานังปาริหารันตุสาเพวินิปาติกาอเวราอัพญญาปาชาอรีคาสุขีอัตตานัง ปาริหารันตุตีอิเมหิสัตหากาเรหิโอทิโสภาณาเมตตาเจโตวิมุตติกตามเเหิทัสหากาเรหิทิสาภาณาเมตตาเจโตวิมุตติสาเพปุราติมายาติสายาสตาอเวราอัพญญาปชาอณิคสุขีอัตตานาปาริหารันตุสาเพปัชิมายาติสายาสตาอเวรา อภิญญาปชาอณีคาสุขีอัตตานังปาริหารันตุสาเพอุตรายาติซายาสตาอเวราอภิญญาปชาอณีคาสุขีอัตตานังปาริหารันตุสาเพทักินายาติซายาสตาอเวราอภิญญาปชาอณีคาสุขีอัตตานังปาริหารันตุสาเพปุราธิมายาอนุติสายาสตาอเวรา อัพยาปาชาอานีคาสุขีอัตานังปาริหารันตุสาเพปัชมายาอนุทิสายยะสัตตาอเวราอัพยาปาชาอานีคาสุขีอัตตานังปาริหารันตุสาเพอุตรายาอนุทิสายยะสัตตาอเวราอัพยาปาชาอานีคาสุขีอัตตานังปาริหารันตุสาเพท่ากินายต อนุทิศายัสตาอเวราอัพยาปาชาอานิกาสุขีอัตตานังปาริหารันตุสาเพเหติมายาทิศายัสตาอเวราอัพยาปาชาอานิกาสุขีอัตตานังปาริหารันตุสาเพอุปาริมายาทิศายัสตาอเวราอัพยาปาชาอานิกา สุขีอัตตานังปาริหารันตุสาเพปุราติมายาติสายัปานาอเวราอัพยาปาชาอานีคาสุขีอัตตานังปาริหารันตุสาเพปัติมายาติสายัปานาอเวราอัพยาปาชาอานีคาสุขีอัตตานังปาริหารันตุสาเพอุตรายาติสายัปานาอเวราอัพยาปาชา อธิคาสุขีอัตตานังปาริหารันตุสาเพท่าขีนายทิสายะปานาอเวราอัพยาปาชาอานิคาสุขีอัตตานังปาริหารันตุสาเพปุราติมายะอนุทิสายะปานาอเวราอัพยาปาชาอานิคาสุขีอัตตานังปาริหารันตุสาเพปัจมายะอนุทิสายะปานาอเวรา อัพยาปาชาอะนีคาสุขิอัตตานาปริหารันตุสาเพอุตรายาอนุทิศายาปานาอเวราอัพยาปาชาอะนีคาสุขิอัตตานาปริหารันตุสาเพทากินายาอนุทิศายาปานาอเวราอัพยาปาชาอะนีคาสุขิอัตตานาปริหารันตุสาเพเหติมายาทิสายาปานาอเวรา อพยาปาชาอะนิคาสุขีอัตตานาปาริหารันตุสาเพอุปาริมายาติสายาปานาอเวราอัพยาปาชาอะนิคาสุขีอัตตานาปาริหารันตุสาเพปุราติมายาติสายาพูตาอเวราอัพยาปาชาอะนิคาสุขีอัตตานาปาริหารันตุสาเพปัชมายาติสายาพูตาอเวรา อัพยาปาชาอานีคาสุขีอัตานังปาริหารันตุสาเพอุตรายาติสายาภูตาเวราอัพยาปาชาอานีคาสุขีอัตานังปาริหารันตุสาเพทักินายาติสายาภูตาอเวราอัพยาปาชาอานีคาสุขีอัตานังปาริหารันตุสาเพปุราติมายาอนุติสายาภูตาอเวรา อภิญญาปชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพปชิมาญานุทิศายาภูตาอเวราอภิญญาปชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพอุตรายานุทิศายาภูตาอเวราอภิญญาปชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพทักขินายานุทิศายาภูตาอเวรา อภิญญาปชาอะนิคาสุขีอัตตานังปาริหารันตุสาเพเหติมายาทิชายาภูตาอเวราอภิญญาปชาอะนิคาสุขีอัตตานังปาริหารันตุสาเพอุปาริมายาทิชายาภูตาอเวราอภิญญาปชาอะนิคาสุขีอัตตานังปาริหารันตุสาเพปุราติมายาทิชายาภูคาราอเวรา อัพยาปาชาอะนิคาสุขีอัตตานังปาริหารันตุสาเพปัติมายาติชายาปุคาราอเวราอัพยาปาชาอะนิคาสุขีอัตตานังปาริหารันตุสาเพอุตรายาติชายาปุคาราอเวราอัพยาปาชาอะนิคาสุขีอัตตานังปาริหารันตุสาเพทักคินายาติชายาปุคาราอเวรา อัพยาปชาอานิกาสุขีอัตตานะปริหารันตุสาเพปุราติมายะอนุทิสายะปุคาราอเวราอัพยาปชาอานิกาสุขีอัตตานะปริหารันตุสาเพปัจิมายะอนุทิสายะปุคาราอเวราอัพยาปชาอานิกาสุขีอัตตานะปริหารันตุสาเพอุตรายะอนุทิสายะปุคาราอเวรา อภิญญาปชาอนีคาสุขีอาตานาปริหารันตุสาเพทคินายาอนุทิสายาปุคาราอเวราอภิญญาปชาอนีคาสุขีอาตานาปริหารันตุสาเพเหติมายาทิสายาปุคาราอเวราอภิญญาปชาอนีคาสุขีอาตานาปริหารันตุสาเพอุปาริมายาทิสายาปุคาราอเวรา อัพญญาปาชาอะนิคาสุขีอัตานาปาริหารันตุสาเพปุราติมายาติสายะอัตภาวะปาริยาปันนาอเวราอัพญญาปาชาอะนิคาสุขีอัตานาปาริหารันตุสาเพปัิมายาติสายะอัตภาวะปาริยาปันนาอเวราอัพญญาปาชาอะนิคาสุขีอัตานา ปาริหารันตุสาเพอุตรายาทิสาญาตภาวปาริยาปันนาอเวราอัพยาปาชาอานีคาสุขีอาตานังปาริหารันตุสาเพทากินายาทิสาญาตภาวปาริยาปันนาอเวราอัพยาปาชาอานีคาสุขีอาตานังปาริหารันตุสาเพปุราติมายาอนุทิสาญาตภา วปริยาปันนาอเวราอัภยาปัชอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพปัติมายะอนุติสายะอัตภาวปริยาปันนาอเวราอัภยาปัชอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพอุตรายะอนุติสายะอัตภาวปริยาปันนาอเวราอัภยาปัชอานิคา สุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพทากินายะอนุทิสายะอัตภาวะปริยาปันนาอเวราอัพยาปจชาอานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพเหติมายะทิสายะอัตภาวะปริยาปันนาอเวราอัพยาปจชาอานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพอุปาริมายะทิสายะอัตภา ว่าปริยาปันนาอเวราอัพยาปาชาอะนิคาสุขีอัตตาังปาริหารันตุสาภาปุราติมายติสายาอิทิโยอเวราอัพยาปาชาอะนิคาสุขีอัตตาังปาริหารันตุสาภาปชิมายติสายาอิทิโยอเวราอัพยาปาชาอะนิคาสุขีอัตตาังปาริหารันตุสาภาอุตรายติสายาอิทิโย อเวราอัพยาปาชาอานิคาสุขีอัตตานาปาริหารันตุสาพาทักกินายาติสายาอิทิโยอเวราอัพยาปาชาอานิคาสุขีอัตตานาปาริหารันตุสาพาปุราติมายาอนุทิสายาอิทิโยอเวราอัพยาปาชาอานิคาสุขีอัตตานาปาริหารันตุสาพาปัจจิมายาอนุทิสายาอิทิโย อเวราอัพยาปาชาอานิคาสุขีอัตตานังปาริหารันตุสาภาอุตรายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปาชาอานิคาสุขีอัตตานังปาริหารันตุสาภาทักกินายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปาชาอานิคาสุขีอัตตานังปาริหารันตุสาภาเหติมายะทิสายะ อิติโยอเวราอัพยาปาชาอานิคาสุขีอัตานาปาริหารันตุสาพาอุปาริมายาติสายะอิติโยอเวราอัพยาปาชาอานิคาสุขีอัตนานปาริหารันตุสาเพปุราติมายาติสายะปุริสาอเวราอัพยาปาชาอานิคาสุขีอัตนานปาริหารันตุสาเพปัจิมายาติสายะ ปุริสาอเวราอพยาปาชชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหาร ا آ ان ان าันตุสาเพอุตรายาธิสายาปุริสาอเวราอพยาปาชชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพทักกินายาธิสายาปุริสาอเวราอพยาปาชชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพปุราติมายาอนุธิสายาปุริสาอเวรา อัพยาปาชาอานีคาสุขีอาตานัปาริหารันตุสาเพปาติมายะอนุทิสายะปุริสาเวราอัพยาปาชาอานีคาสุขีอาตานัปาริหารันตุสาเพอุตรายะอนุทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปาชาอานีคาสุขีอาตานังปาริหารันตุสาเพทักขีนายะอนุทิสายะปุริสาอเวรา อัพยาปาชาอาณีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพเหติมายาทิสายาปุริสาเวราอัพยาปาชาอาณีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพอุปาริมายาทิสายาปุริสาเวราอัพยาปาชาอาณีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพปุราติมายาทิสายาอริยาเวรา อภิญาปชาอนิคสุขีอัตานาปาริหารันตุสาเพปัติมายาติสายะอาลียาอเวราอัพยาปชาอนิคสุขีอัตานาปาริหารันตุสาเพอุตรายญาติสายะปุตอาลียาอเวราอัพยาปชาอนิคสุขีอัตานาปาริหารันตุสาเพ ขาขีนายติสายาอาลียาอเวราอัพยาปะชาอานีคาสุขีอัตตานังปาริหารันตุสาเพปุราติมายาทิอนุทิสายาอาลียาอเวราอัพยาปะชาอานีคาสุขีอัตตานังปาริหารันตุสาเพปะชิมายาอนุทิสายาอาลียาอเวราอัพยาปะชาอานีคาสุขีอัตตานัง ปาริหารันตุสาเพอุตรายะอนุทิสายาอริยาอเวราอภยาปัชาอานิคาสุขีอัตตานัปาริหารันตุสาเพทักขินายะอนุทิสายาอริยาอเวราอภยาปัชาอานิคาสุขีอัตตานัปาริหารันตุสาเพเหติมายาทิสายาอริยาอเวราอภยาปัชาอานิคาสุขีอัตตานังปาริหารันตุสาเพ อุปาริมาญาติสายาอาริยาอเวราอัพยาปัจชาอานิคาสุขีอัตตานะปาริหารันตุสาเพปุราติมาญาติสาญาณาริยาอเวราอัพยาปัจชาอานิคาสุขีอัตตานะปาริหารันตุสาเพปัติมาญาติสาญาณาริยาอเวราอัพยาปัจชาอานิคาสุขีอัตตานังปาริหารันตุสาเพ อุตรายาทิสายะอนารียาอเวราอัภยาปะชาอานีคาสุขีอัตตานังปาริหารันตุสาเพทากินายาทิสายะอนารียาอเวราอัภยาปะชาอานีคาสุขีอัตตานังปาริหารันตุสาเพปุราติมายะอนุทิสายะอนารียาอเวราอัภยาปะชาอานีคาสุขีอัตตานังปาริหารันตุสาเพ Achimaya anu tisaya anaria awira apaya baca anika suki ata nang pariharan tu sape analia ya anu ya awira apaya baca anika suki ata nang pariharan tu sape taqina ya awira apaya baca anika. สุขีอัตตานังปาริหารันตุสาเพเหติมายาติสายะอนาริยาอเวราอัพยาปัชชาอานิคาสุขีอัตตานังปาริหารันตุสาเพอุปาริมายาติสายะอนาริยาอเวราอัพยาปัชชาอานิคาสุขีอัตตานังปาริหารันตุสาเพปุราติมายาติสายะเทวาอเวรา อภิยาปชาอานิคาสุขีอัตตานังปาริหารันตุสาเพปัจฉิมายติสายะเทวาอเวราอภิยาปชาอานิคาสุขีอัตตานังปาริหารันตุสาเพอุตรายติสายะเทวาอเวราอภิยาปชาอานิคาสุขีอัตตานังปาริหารันตุสาเพทักขินายติสายะ เทวาอเวราอัพยาปัจจานิคาสุขีอัตานาปาริหารันตุสาเพปุราติมาญานุทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัจจานิคาสุขีอัตานาปาริหารันตุสาเพปัจฉิมาญานุทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปาริหารันตุสาเพอุตรายญอนุทิสายะ เทวาอเวราอัภยาปาจาอะนีคาสุกีอาตานะปาริหารันตุสาเพอุตรายะอนุทิสายะเทวาอเวราอัพยาปาจาอะนีคาสุกีอาตานะปาริหารันตุสาเพทักขินายะอนุทิสายะเทวาอเวราอัพยาปาจาอะนีคาสุกีอาตานะ ปาริหารันตุสาเพเหติมายาธิสายะเทวาอเวราอัพยาปาชาอานีคาสุขีอัตตานังปาริหารันตุสาเพอุปาริมายาธิสายะเทวาอเวราอัพยาปาชาอานีคาสุขีอัตตานังปาริหารันตุสาเพปุราธิมายาธิสายะมนุสสาอเวราอัพยาปาชาอานีคาสุขีอัตตานัง ปาริหารันตุสาเพปจิมายติสายญานุสาอเวราอภิยาปชาอณิคาสุขีอัตตานาปาริหารันตุสาเพอุตรายญาติสายญานุสาอเวราอภิยาปชาอณิคาสุขีอัตตานาปาริหารันตุสาเพทักินายญาติสายญานุสาเวราอภิยาปชาอณิคาสุขีอัตตานาปาริหารันตุสาเพ ปุราติมาญานุทิสายมนุสสาวราอภปยาปัจอานิกาสุขีอัตตานังปาริหารันตุสาเพปุรติมาญานุทิสายมนุสสเวราอภปยาปัจอานิกาสุขีอัตตานังปาริหารันตุสาเพอุตรายะทิสายมนุสสาวราอภิยาปชาอานิกา สุขีอัตานังปริหารันตุสาเพทักกินายติสาญมนุสาอเวราอัพยาปาชาอานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสาเพปุราติมาญานุติสาญมนุสาอเวราอัพยาปาชาอานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสาเพปาติมาญานุติสาญมนุสาอเวราอัพยาปาชาอานิคาสุขีอัตานัง ปริหารันตุสาเพอุตรายะอนุทิสายะมนุสย์อเวราอภพยาปาชาอานีคาสุขีอัตานาปริหารันตุสาเพทักขินายะอนุทิสายะมนุสย์อเวราอภพยาปาชาอานีคาสุขีอัตนานปริหารันตุสาเพเหติมายะทิสายะมนุสย์อเว अपयपाचा अनिखा सुखी आताना परिहरन्तु साभे पुबरीमायतिसाय मनुसा अवेरा अपयपाचा अनिखा सुखी आताना परिहरन्तु साभे पुरातिमायतिसाय विनिपादिका अवेरा अपयपाचा अनिखा सुखी आताना परिहरन्तु साभे पाजिमाय ทิสายวินิปาติกาอเวราอัภยาปชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพอุตตรายะอุตตรายะทิสายวินิปาติกาอเวราอัภยาปชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพทังกินายะทิสายวินิปาติกาอเวราอัภยาปชาอานิคาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุสาเพปุราธิมายาอนุติสายาวินิปาติกาอเวราอัพยาปัชอานิคาสุขีอาตานาปริหารันตุสาเพปาริมายาอนุติสายาวินิปาติกาอเวราอัพยาปัชอานิคาสุขีอาตานาปริหารันตุสาเพอุตรายาอนุติสายาวินิปาติกาอเวราอัพยาปัชอานิคาสุขีอาตานา ปาริหารันตุสาเพทักขินายะจิตสัยวินิปาติกาอเวราอัพยาปัชาอินคาสุขีอัตตานะปาริหารันตุสาเพปุราติมายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวราอัพยาปัชาอินคาสุขีอัตตาณ์ปาริหารันตุสาเพปัชิมายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวราอัพยาปัชาอินคาสุขีอัตตานะ परिहर साफे उदराय अनुथि साय विनि अवरा अफया पाचा अनि खा सुखी आत्तान परिहर साफे थाकिनाय अनुनिका अवरा अफया पाचा अनि खा सुखी आत्तान परिहर साफे हेति साय विका अवरा अफया पा अनि खा सुखी आत्तान ปริหารันตุสาเพอุปาริมายาติสายาวินิปาติกาอเวราอัพยาปาชาอานิคาสุขิอัตานาปริหารันตุตีอิเมหิทะสหากาเรหิทิสาพรรณาเมตตาเจโตวิมุตติสเพสังสัตตานังปีละนังวะเจตวาอปีละนายะอุปาคาตังวะเจตวา อนุปกาเตนะสันตาปังวัจเจตวาอสันตาเปนะปริยาทานังวัจเจตวาอปริยาเทนะวิเหสังวัจเจตวาอวิเหสายสะเพสัตตาอเวริโนโหนตุมาเวริโนสุขิโนโหนตุมาทุกขิโนสุขิตาตาโหนตุมาทุกขิตาตาติอิเมหิอัตถากาเรหิสะเพสัตเต เมตายตีติเมตตาตังธรรมมังเจตยตีติเจโตอับสัพพยาพยาปปาธปะริยุทธาเนนวิมุตติตีติวิมุตติเมตาจะเจโตวิมุตตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาธรรมาวิหารภาวนานิิตา ทุกขปัตตาจะนิบทุกขาพยาปต,ตาจะนิบพายาโสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสาพเพปีปานิโนอเอตาวตาจะอัมเหียสัพพตังปุญญสัมปัทังสพเพเทวานุโมทันตุสัพระสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสาทายาสีรังรักขันตุสัพระทาภาวนาพิราตาโหนตุคัดฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาพระรัปตาปเจการนันจายังผ้ารังอรหันตานันจเตเชนารักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระรัปตาปเจการนันจายังผ้ารังอรหันตานันจเตเชนารักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระรัปตาปเจการนันจายังผ้ารังอรหันตานันจเตเชนารักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาพระรัปตาปเจกานจ่ายังผ้ารังอรหันตานันจเตเชนารักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระรัปตาปเจกานจ่ายังผ้ารังอรหันตานันจเตเชนารักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระรัปตาปเจกานจ่ายังผ้ารังอรหันตานันจเตเชนารักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปัตตาปเจกานณจ่ายยังผ้ารังอรหันตานันจเตเชนรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปเจกานันจ่ายยังผ้ารังอรหันตานันจเตเชนรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปเจกานันจ่ายยังผ้ารังอรหันตานันจเตเชน่ารักขังพันธามิสัพพโส ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระราชนตรายด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสวดพระปรลิตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอพ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอข้าพเจ้าจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออ,อนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตาย,ยอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครู68ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่3สิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยมด้วยอนุภาพแห่งปัปปร,ริตจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ุประการเทินสาธุสาธุสาธุส